สวัสดีค่ะ P Plus แปดสิบเก้า Thailand วันนี้นะคะทิปจะมารีวิวขั้นตอนในการย้ายค่ายเบอร์เดิมจาก AIS ไป True นะคะ ซึ่งเป็นประสบการณ์ที่ทิปได้ย้ายค่ายจากค่าย AIS ไปเป็นค่าย True นะคะ และก็ได้มีการไปย้ายค่ายที่ True Shop ด้วยค่ะ เรามาดูขั้นตอนและก็วิธีในการย้ายค่ายกันเลยค่ะขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ ให้เรานะคะตรวจสอบยอดค้างชำระหรือสัญญาใช้งานที่เครือข่ายเดิมนะคะ หากมีให้ชำระค่าบริการก็ให้เรานะคะชำระค่าบริการให้เรียบร้อยนะคะ ต่อมานะคะขั้นตอนที่สองและซิมนะคะที่เราจะเปลี่ยนนะคะ จะต้องเป็นซิมที่ลงทะเบียนด้วยบัตรประชาชนของเราเองนะคะ และในการย้ายค่ายเบอร์เดิมนะคะ ทั้งก่อนและหลังบัตรประชาชนนะคะ ทั้งก่อนและหลังเปลี่ยนจะต้องเป็นบุคคลคนเดียวกันตามบัตรประชาชนนะคะ เช่น บัตรประชาชนค่ายเดิมของเราเป็นของเราเองนะคะ พอเราย้ายไปค่ายใหม่นะคะ ค่าย True ก็ต้องเป็นบัตรประชาชนของเราเองเหมือนกันนะคะ ทีนี้นะคะสถานะนะคะจะต้องไม่มีการระงับการใช้งานนะคะ และก็วันใช้งานก็จะต้องคงเหลือณวันที่เราจะไปเปลี่ยนนะคะ ต่อมานะคะ ขั้นตอนที่สาม เมื่อไม่ติดเงื่อนไขใดๆนะคะ ก็ให้เรานะคะกดรหัสในการโอนย้ายค่ายได้เลย โดยการกดดอกจันหนึ่งห้าหนึ่งดอกจันตามด้วยหมายเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลัก จากนั้นก็กดสี่เหลี่ยมแล้วก็โทรออกนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะได้รหัสแปดหลักมานะคะ จะเป็นรหัสที่ทางค่ายเดิมส่งมาให้เรานะคะ เพื่อที่เราจะนำรหัสนี้นะคะ ไปทำการโอนย้ายค่ายภายในวันที่เราสมัครนะคะ ต่อมานะคะขั้นตอนที่สี่พอเรารอรหัสการโอนย้ายค่ายภายใน สิบ นาทีได้แล้วนะคะ ก็ให้เรานำรหัสนี้นะคะ ที่มีอายุถึงเที่ยงคืนไปย้ายค่ายที่ True Shop ได้เลยค่ะจากนั้นนะคะมาขั้นตอนที่ห้านะคะ หลังจากที่เราได้รหัสพินแล้วนะคะ รหัสแปดหลักนี้นะคะ เราก็นำบัตรประชาชนตัวจริง เบอร์โทรศัพท์ของเรานะคะ ที่จะทำการย้ายค่ายรวมกันทั้งหมด สาม อย่างนี้นะคะ ให้เรานะคะไปติดต่อที่ True Shop นะคะ แจ้งการย้ายค่ายเบอร์เดิมมาที่ Truemove H นะคะ และก็ทำการย้ายค่ายมาเป็นระบบเติมเงินนะคะ เพื่อที่เราจะได้รับซิม True เอามาใช้งานได้โดยการย้ายค่ายนะคะ จะมีระยะเวลาในการทำการ สอง วันทำการ ในระหว่างที่เราทำการย้ายค่าย สอง วัน ก็จะมีเจ้าหน้าที่จากค่ายเดิมโทรมาเพื่อขอให้เราไม่ย้ายค่ายนะคะ และก็จะมีการเสนอโปรโมชั่นใหม่ๆ ให้เราได้สมัครอีกนะคะ ก็ให้เราปฏิเสธการสมัครโปรเน็ตนะคะ และก็ให้เรายืนยันการย้ายค่ายเหมือนเดิมนะคะ จากนั้นนะคะทางค่ายเดิมก็จะตัดสัญญาณ สี่จี ของเรานะคะ เราก็ทำการถอดซิมค่ายเดิมออกนะคะ เอาซิมค่ายใหม่ที่ย้ายมานะคะ ใส่เข้าไปแทนค่ะแค่นี้ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ รวมแล้วนะคะเราก็จะใช้เวลาในการย้ายค่ายทั้งหมดเป็นเวลา สอง วันทำการนะคะ ไม่รวมเสาร์อาทิตย์นะคะ ขอบคุณที่ดูคลิปจนจบนะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ